สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอ่ากล้ากล้าเม็ดอ่า เพิ่นเอิ้นอิหยังคะเพิ่นเอิ้นบักบวบฝรั่งเนาะซูกินี่อะค่ะ บักบวบฝรั่งบุ๋มไปซื้อมื้อวานบุ๋มไปซื้อต้นกล้ามา บุ๋มไลฟ์เพิ่งแต่แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงค่ะบุ๋มก็เลยออกออกเข้าสวนทั้งๆที่ฝนตกอะค่ะ เดี๋ยวสิพากล้าเมล็ดบุ๋มแช่เมล็ดไว้แต่มื้อวานนี่ค่ะแช่เมล็ดไว้บุ๋มว่าจะ กล้าใส่ในกระถางลองปลูกใส่ในกระถางเบิ่ง ซูกินี่เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็เอิ้นบักบวบฝรั่งเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเอาเมล็ดค่ะเนี่ยเข้าสวนทั้งๆที่ฝนตกอะค่ะนี่เห็นบ่ ก่อนจะไปปลูกเนาะค่ะบุ๋มก็มาขอบคุณสำหรับ สองพัน Subscribe เนาะค่ะบุ๋มก็ไลฟ์ไปละค่ะไลฟ์ไปขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ทุกการทักทายทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกๆท่านเลยค่ะ มันก็ผ่านมาถึง สองพัน ซับแล้วค่ะแต่ว่าชั่วโมงก็ยังบ่ถึงไสเนาะค่ะก็ผ่านขึ้นมา สองพัน นิดๆแหน่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะก็เหลืออยู่ชั่วโมงก็ พันกว่าฝนมาแล้วค่ะเดี๋ยวบุ๋มจะเฮาไปปลูกกันบุ๋มจะเอากระถางมามาปลูกในร่มดีกว่าปลูกในในเรือนน่ะในตรงนี้ค่ะเพราะว่าฝนมาแล้วเดี๋ยวบุ๋มเอาให้เบิ่ง ปากแลเบิดล่ะค่ะหนาวปากซีดเบิดล่ะ นี่ค่ะบุ๋มได้ดินมาแล้วบาดนี้ บุ๋มไปรื้อถอนกระถางพืชผักเก่าๆออกค่ะเป็นกระถางบักพริกค่ะ บักพริกปีนี้มันบ่ให้หน่วยเนาะบุ๋มก็เลยถอนถิ่มเลยบาดนี้ กระทิกในกระถางอะล่ะบุ๋มบ่เสียดายค่ะอันใดบ่ได้กินบุ๋มก็ถอนออกไปเบิดเดี๋ยวหน้าร้อนค่อยปลูกใหม่ก็ได้ บ่ต้องเสียดาย <laughs> สำหรับบุ๋มบ่มีคำว่าเสียดายค่ะ บุ๋มไปเอากระถางอันนี้มาบุ๋มถอนต้นบักพริกออกเบิดเลยค่ะหากระถาง เพราะว่าหน้าหนาวเนาะค่ะ หน้าหนาวบักพริกมันบ่ใหญ่แหมบุ๋มก็เลยถอนถิ่มเลยบุ๋มหาดิน ที่แรกบุ๋มว่าบุ๋มจะไปเอาดินทางพู้นน่ะที่บุ๋มพาไปเบิ่งอะพู้นทางพู้น ที่บุ๋มพาไปเบิ่งอะ มีขี้คร้านไปกองเอาโพนน้อยบุ๋มแล้วบุ๋มสิมาปลูกใส่ในกระถางนี่ล่ะค่ะแล้วบุ๋มก็จะเอาตั้งไว้นี่ค่ะ ตั้งไว้นี่จังบ่ไกลหูไกลตาจังไกลความดูแลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะเพิ่มดินก่อนเดี๋ยวบุ๋มเอาอันนี้ให้เบิ่งค่ะนี่ บุ๋มบ่รู้ว่าเป็นเห็ดอิหยังค่ะอยู่ในกระบะเนี่ย เห็ดอิหยังเนาะนี่เนาะ คล้ายๆเห็ดหูหนูเลยแต่ว่ากรอบกว่าเห็ดหูหนูอีก เห็ดผีเบี้ยเกิดหลายหลายค่ะหน้านี่หน้าหนาวนี่ บ่รู้ว่าเห็ดหยังทิ่มลงไปโลด เนี่ยค่ะ เป็นดินเก่า ดินร่วนดีดีนี่ ดินออร์แกนิก ฝนตกถึกใส่ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดซูกินี่บักบวบฝรั่งเฮานี่แหละค่ะนี่ ซูกินี่ที่บุ๋มแช่น้ำไว้เมื่อคืนนี่ถ้าบ่เฮ็ดมันก็จะลืมเนาะค่ะ มัวแต่ไลฟ์ เนี่ยสิบเม็ด เหลืออีกสิบเม็ดนุ่มจะเอาไว้ทดลองปลูกหน้าร้อนเบิ่งหน้าหนาวนี่บุ๋มคือทดลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันจะเกิดบ่ บุ๋มเพิ่มดินใส่ในกระถางอีกก่อนค่ะบางกระถางมันก็บ่เต็มเนาะ เดี๋ยวบุ๋มปลูกใส่กระถางไว้ที่เดี๋ยวบุ๋มมันจะปลูกใส่ใน จะสิบสิบเมล็ดนี่หากระถางจะเอาลง สองเมล็ดเมล็ดละสอง เอ้ยกระถางละสองเมล็ดเนาะ เนี่ยค่ะเมล็ดเฮาเหมือนเมล็ดฟักทองมากเลย เนี่ย เมล็ดซูกินี่ ครั้งแรกที่บุ๋มปลูกเลยค่ะเด้อเนี่ย จังว่าบุ๋มเปิดถุงออกมาว่าเอามาขึ้นว่าอัน มันคือเม็ดบักอือบ้านข่อยแท้หั่นดอกเดี๋ยวเอามาปลูกกันค่ะ เนี่ยวิธีปลูกของบุ๋มก็ง่ายๆค่ะบ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมาย เพราะว่าบุ๋มก็ปลูกครั้งแรกคือกัน ครั้งแรกก็ซาวหยุ่มซาวใหญ่ค่ะ ปลูกจั่งใดล่ะค่ะบาดนี้สอง นี่ ปลูกลึกบ่ บ่ได้เบิ่งวิธีการปลูกเด้อค่ะปลูกเอาแบบฉบับของบุ๋มนี่ล่ะ เอาเมล็ดลงเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะรูก่อน เจาะรูว่าสั่นเฮ็ดหลุมให้เขากันเด้อ เฮ็ดหลุมก่อนค่ะ เนี่ยวิธีแทงรูของผมแทงใส่นิ้วกลางนี่แหละค่ะแทงเข้าไป <laughs> จักลึกจักยาวเท่าใดก็ก็บ่รู้เด้อ เนี่ยเฮ็ดจั่งซี้เลย อันนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้เลย ใส่มือเฮานี่แหละแหย่เข้าไปโลด อันนี้ก็ทีละเม็ดหยอดลง ฟ้าวใหญ่เด้อ จักเขามักหน้าร้อนจักเขามักหน้าหนาวบ่รู้เรื่องหยังเด้อค่ะ รู้เรื่องแต่ว่าอยากปลูกอย่างเดียว เนี่ย หยอดเข้าไปกระถางละสองเม็ดเลยบุ๋ม เพื่อเขาบ่เกิดพร้อมเนาะค่ะเนาะ โอ้เต้นลงละบาดนี่ นี่ หยอดลงแบบนี้ อันนี้ก็หยอดลงแบบนี้ล่ะเอาเม็ดนี้มานี่ อันนี้ก็หยอดลงแบบนี้ เบิดแล้วบ่ หมดแล้ว หมดแล้วก็กลบดินเท่านั้นตั่วบ่ได้ยากหยัง <laughs> การปลูกซูกินี่ของบุ๋มเนาะค่ะ ในแบบฉบับสาวกาฬสินธุ์เนาะ ปลูกผักกินเอง บ่ต้องพิถีพิถัน ต้องพิถีพิถันยากมาก ฝนตกก็บ่เป็นอุปสรรคค่ะ เฮ็ดในร่มก็ได้ มันอยากตกก็ให้มันตกไปค่ะ พู้นเห็นบ่ พู้นน่ะ ดีกว่าบ่ได้ทำคลิปเนาะค่ะ ไลฟ์พึ่งแต่แล้ว แล้วละเด้อบาดนี้เด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการทักทายเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งรอเบิ่งกันเด้อค่ะ ว่าจักมื้อเขาจะงอกเนาะ เพราะว่าบุ๋มแช่เมล็ดไว้แล้วคืนหนึ่ง เป็นครั้งแรกค่ะ มารอลุ้นกันเบิ่งว่าจักมื้อเขาจะงอกขึ้นมา บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ